สวัสดีครับ ผมอาจารย์บรรลุเพียชินนะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมก็จะ นำทีมนะครับ ติดตั้งโรงเรือนนะครับ ในระบบสมาร์ทฟาร์มหรือโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ ภายใต้โครงการยุวชนอาสานะครับ สร้างชาตินะครับ เฟสที่1พื้นที่อำเภอกมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราจะทำการปลูกผักนะครับ ทดสอบการปลูกผัก ในแปลงที่เราติดตั้งโรงเรือนเรียบร้อยนะครับ ว่า หลังจากที่เราติดตั้งโรงเรือนอัจฉริยะแล้วเนี่ยว่าผักเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะทำการผสมนะครับ ดินเพื่อใช้สำหรับการปลูกในระบบโรงเรือนยกสูง ซึ่ง วัสดุที่เรานำมาใช้นะครับก็เป็นวัสดุที่ จากพื้นบ้านเรานะครับ ก็จะมีพวก ขี้วัวนะครับ หรือขี้ไก่ขี้หมูก็ได้นะครับ กับแกลบดำแล้วก็ดินถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องเป็นดินที่พักมาแล้วอย่างน้อยเนี่ยอย่างต่ำๆนะครับ ต้อง 5 ปีนะครับ แต่วันนี้นะครับเราใช้ดินโพนนะครับ บ้านเราเรียกว่าดินโพนนะครับ ซึ่งมีอายุในการ ไม่มีการใช้งานหรือว่าไม่มีการใช้สารเคมีนะครับ เรามาผสมนะครับ ตอนนี้นะครับ เอาเพิ่มอีกเลยครับ เอาดินเพิ่มอีกครับ นะตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายต้นกล้านะครับ เพื่อที่จะเอาไปที่โรงเรือนที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนย้ายกัน มา ครับ ตอนนี้เราก็จะเอาต้นกล้านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาลงแปลงปลูกนะครับ ซึ่งแปลงปลูกของเราเนี่ยจะมีขนาดนะครับกว้าง เมตร 20นะครับ ยาวไปที่6 เมตรนะครับ ทั้งแปลงเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกได้ 300 ต้นนะครับ ถ้าเราใช้เป็นถุงแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เป็น 300 ต้น เราจะปลูกง่ายนะครับ ถ้าใส่ถุงลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาผักที่เราเตรียมไว้นะครับ มาลง ครับหลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการปลูกผัก นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งการปลูกผักนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวนะครับ การที่เราจะปลูกผักหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างต้น ระยะห่างระหว่างแถว ต้องมีความเหมาะสมความพอดีนะครับ เนื่องจากว่าพืช บางชนิดที่เราปลูกไปนะครับ เป็นลักษณะของทรงพุ่มเราก็จะมีทำการ วางแถวนะครับ เพื่อที่ทำการปลูกนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เพื่อให้เกิด เรื่องของตลาดนะความต้องการของตลาดนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้นักศึกษานะครับ ทำการปลูกแล้วก็วางแถวให้ดูนะครับครับผม
สำหรับวันนี้นะครับพวกผมก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักให้ดูเป็นแนวให้สวยงามนะครับ โดยจะกำหนดจุดให้ห่างกันเป็นระยะ 20 เซนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะกำหนดจุดแรกนะครับ ให้ห่างจากขอบอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ระยะระหว่างแถวนะครับ วัดไปที่ 20 เซนครับ นะครับ นี่ครับ อันดับแรกเราวัดระยะ 3 แถวก่อนนะครับ แล้วเราก็จะกำหนดจุดไปทีละจุดครับ อยู่ที่ 20 เซนครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมัดก่อน มัดแล้วพี่ว่าร่องมันเครื่องกรองน้ำพี่ว่ามาคว้าว่าน้ำมันปล่อยเดี๋ยวนี้พี่เบิ่งว่ามันสิมาเต็ม ท้ายแล้วมันแห้งบ่นะ
นี่ครับ ก็วัดไปที่ 20 เซนเหมือนกันครับ
ปืนในรถได้วันเล่นอยู่
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จน ครบแถวครับ แถว 3 ก็เหมือนกันครับ
ครับหลังจากที่เรา ปลูกผักลงแปลงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำการรดผักได้อย่างไร ถ้าเมื่อเวลาเราไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ในระบบ smart นะครับ smart ควบคุมนะครับ โดยการออกแบบนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของทีมของยุวชนอาสานะครับ ตรงนี้นะในตัว smart เองนะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมนะครับ การให้น้ำอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะให้น้ำนะครับ ให้น้ำผ่านแอปพลิเคชันมือถือของเราได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรดน้ำนะครับ เป็นการรดน้ำนะครับ นะฮะจากนั้นนะครับ สมมุติว่าถ้ามีอากาศที่มันร้อนเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะสเปรย์นะครับทำการสเปรย์น้ำให้ได้นะครับเพื่อที่จะลดอุณหภูมินะครับ ตรงนี้เรามาดูกันว่าโอเคลดได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ โอเคครับ นะ เริ่มสเปรย์แล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้มันจะช่วยลดนะครับช่วยลดอุณหภูมินะครับ ซึ่งจะทำให้ผักเนี่ยของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้ามีความร้อนมากเกินไปก็จะทำให้ผักเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ หรือว่าไม่เจริญเติบโตเท่าที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ยุวชนสร้างชาติ เย้